ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Small Talk Podcast และอยู่กับแขกรับเชิญปริศนาในลายเส้นอนิเมะที่ตราตรึงใจ
สวัสดีครับผมแขกรับเชิญปริศนานะครับ
มีลายเส้นที่ตราตรึงใจไหมฮะ เรื่องไหน
อันนี้จะเอาช่วงปีไหนก็ได้ ใช่ไหมครับ
เอามาเถอะฮะลายเส้นที่ตราตรึงใจคุณ
ลายเส้นที่ตาตึงใจสำหรับผมนะ จูจุสึไคเซ็นซีซั่นสอง
อ่าภาพ ค่อนข้างเป็นอนิเมะใหม่นะเนี่ย
ใช่ครับใช่
มันเป็นยังไงฮะลายเส้นที่ตราตรึงใจของคุณเนี่ย
ถ้าเป็นสำหรับผมนะที่ผมได้ดูซีซั่นหนึ่งกับสองมานะฮะคือซีซั่นหนึ่งอ่ะคือเขาจะเน้นด้วยความที่มันเส้นหนาๆมีแรงเงาใช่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 ไหมฮะถ้าเกิดว่าเคยดูกันมันจะมีเส้นหนาๆมีแรงเงามี layer ของเนื้อมันอยู่ แต่พอมาในซีซั่นสองเขาลดความแบบ เขาเรียกว่าอะไรดี ลดความละเอียดลงแล้วกันอะถ้าผม
ความละเอียดของภาพ
จะเรียกแบบนี้ ใช่ มันจะเป็นแบบเหมือนเป็นภาพแบบว่าไม่มีแสงเงาไม่มีอะไรแต่ที่จริงมันมี แต่มันเป็นเขาบอกว่าเหมือนจะเป็นตาม art style ของผู้กำกับ ซึ่งผมคิดว่ามันดูสบายตาดีแถม ด้วยความที่มันเป็นลายเส้นแบบเนี้ยทำให้แอนิเมชันมันดูลื่นไหลมาก ลื่นไหลกว่าซีซั่นแรกครับ
ส่วนตัวนะก็ชอบแหละแต่ว่ามันก็มีอาจติดติดเล็กๆน้อยๆในบางฉาก
ด้วยความที่เราแบบว่าเป็น
ผม
first impression จากซีซั่นหนึ่งใช่ใช่ไหมครับมันก็จะเป็น
ใช่ใช่และซีซั่นหนึ่งมันค่อนข้างติดตึงใจกว่าซีซั่นนี้
มันจะต้อง ปรับตัวนิดหน่อย ใช่ แต่ก็มันก็แลกมากับงานแอนิเมชันที่มันดูดีมากดูดีกว่าซีซั่นหนึ่งนะ โดยเฉพาะ
เราถาม พูดต่อพูดต่อ
ตอนที่สู้กับ มโหราการะหว่างฟุกุนะกับมมโหรากาเวอร์ชั่น บุเรมั้งนะคุณคิดยังไงกับไอฟุกุนะ vs มโหรากาผมคิดว่ามันดีนะ ผมคิดว่ามันดีเลย
ผมว่ามันก็ใช้ได้อยู่มันก็ใช้ได้
ลายเส้นที่คุณชอบหรือเป็นลายเส้นที่เป็นแบบอนิเมะที่คุณตาตึงใจมากที่สุดนี่คือ เรื่องอะไรครับ
สำหรับผมนะลายเส้นที่เป็นเอกลักษณ์และติดตึงใจมากที่สุดก็อาราเล่ ถึงจะเป็นแอนิเมชันที่เก่าไปหน่อยแต่มัน
โอ้
ค่อนข้างมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่สูงและลายเส้นที่เป็นในทางเดียวกัน
อืมใช่ใช่ใช่ มันเป็นแบบลายเส้นมันดูแบบ มุ้ง จะเรียกว่ามุ้งมุ้งมิ้ง
ตลกกวนๆนั่นแหละ
ใช่ตลกอบอวนมุ้งมิ้งน่ารัก น่ารักตัวป้อมป้อม นิดๆเรียกป้อมป้อมเลยไหม
ถึงตัวน้องจะป้อมแต่น้องก็ทำลายล้างโลกได้เลยนะ
ก็อย่างว่าแหละครับมันเออเขาเรียกว่าตัวละครนี้ไปต่อยกับฟุนโกคูแล้วเกือบชนะมาแล้วด้วย อืมก็น่าจะโหดน่าดูอ๋อนี่เก็บความรู้นะครับฟุนโกคูที่ผมพูดถึงก็คือจากอนิเมะดราก้อนบอล
อ่าใช่อันนี้รู้อันนี้รู้ฮะค่อนข้างดังเลยแหละ
ถ้าเกิดอยากรู้ก็ ใช่ครับแต่เป็นอนิเมะที่ผมคิดว่ามันเป็นพ่ออะเจ้าพ่อแห่งวงการ อัน
ลายเส้นค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์นะฮะ
อันอนิเมะ ใช่
อ๋อมีอีกเรื่องหนึ่งมีอีกเรื่องหนึ่ง ลายเส้นค่อนข้างตาตึงใจมาก ลายเส้นเรื่องนี้ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์เรื่องนี้มีชื่อว่าโจโจ้
อู้อันนี้เด่นเด่นเด่นมาก
ด้วยสไตล์ของผู้เขียนแล้วด้วยค่อนข้างที่จะ
คือ
มัน แล้วก็มามีมาหลายซีซั่นแล้วนั้น
อืม แต่ถ้าสำหรับผมนะลายเส้นโจโจ้มันออกเท่แต่ก็ดูมีม ในเวลาเดียวกัน
บอกเลย
ต้องบอกจริง
ไม่มีอาจารย์ท่านไหนวาดได้เหมือนเท่าตัวอาจารย์แกเองอีกแล้ว
ๆใช่คือมันเด่นมากมันจะมีแบบว่า ซีนเด็ดๆที่น่าจดจำอย่างเช่นซีซ่าอืมอันนี้เด็ดอันนี้คือแบบจำขึ้นใจเลย แล้วก็ เพลงประกอบก็ลงตัวเกินไปทำให้ลายเส้นตอนนั้นมันดูโดดเด่นขึ้นมา
พล็อตของเขาค่อนข้างขยายเนื้อเรื่องได้ดีเลยนะฮะโจโจ้เนี่ย
ใช่ใช่ใช่ค่อนข้างแบบเป็นเรื่องที่ควรดูอย่างมาก
ของคุณละฮะมีอนิเมะเรื่องอื่นอีกไหม
ก็ถ้าเป็นเรื่องอื่นที่ผมดูนะ ฟรีฟรีเลน
อ๋อฟรีเลนใช่ใช่เรื่องนี้คุณภาพเลยแหละเรื่องรายละเอียดของงานภาพ
อ่า มันเป็น เมะที่ คงเส้นคงวาของงานภาพได้ดีมาก
ผมยกให้เป็นอนิเมะแห่งปีในดวงใจเลยละฮะ
จริงครับแต่ว่าก็ต้องรอดูผลบทอนิเมะปีนี้ด้วยนะ
ดันดันดันก็ใช่เล่นนะ
ใช
มาช้าแต่มาแรง
่ ดาบและคทาแห่งวิกตอเรียก็มาเหมือนกันนะอันนี้จริงมาอยู่ก็มาอยู่
ถือว่าในปีนี้มีหลายเรื่องเลยนะฮะที่ติดตาตึงใจเนี่ย
ใช่ แต่ฝั่งสังเกตไหมว่าสามเรื่องที่มันโผล่มาลายเส้นของทั้งสามเรื่องมันมีความเด่นเป็นของตัวเองทั้งนั้นเลย
ใช่ค่อนข้างมีสไตล์เป็นของตัวเอง ไม่มีใครเหมือนสักเท่าไหร่
คือของ ใช่คือของฟรีเลนมันดูแบบชิวๆเนาะเดินแบบตามชีวิตประจำวัน
เนื้อเรื่องชิวๆแต่ก็ปวดตับอยู่
ใช่โดยเฉพาะจุดๆไปดูกันเอาเองนะครับ ส่วนโดยเฉพาะไอตอนท้ายๆที่ฉากต่อสู้ ช่วง เอาเรียกว่ามีอยู่ช่วงท้ายๆแล้วกันงานภาพสวยมาก
โอ้โห แค่เพลงเปิดอนิเมะก็สวยแล้ว
แถมเขา
งานภาพในเรื่องนี้คือ the best
ใช่แถมเขาใส่ใจเรื่องพวก เนื้อผ้าด้วยการใส่เสื้อมันจะมีแบบ รอยของเนื้อผ้าเนาะที่มันปลิวไสว
รอยยับรอย
อ่า
พลิ้ว ของผ้า
ใช่ เป็นค่ายที่เก็บละเอียดมาก ค่อนข้างนับถือ animator และ ที่ทำส่วนนี้โคตร
เหมือนปีนี้จะมีเรื่องอื่นอีกนะฮะ
ๆแต่ถ้า
ช่วยนึกหน่อย
ปีนี้แหละ คทาแห่งวิกตอเรียก็น่าพูดคุยเกี่ยวกับส่วนนี้อยู่เหมือนกันนะ
จำได้ว่ามีเรื่องอื่นอีกอะ
โอ้อ๋อโอชิโนโกะกับคุณอาเรีย ซีซั่นสองนะโอชิโนโกะ
โอ้เรื่องนี้โดดเด่นมาตั้งแต่ซีซั่นแรกแล้ว
ใช่ ด้วยความที่ โอชิโนโกะนะฮะ มันจริงคือด้วยความที่อนิเมะอะเสน่ห์อะมันมาแรงตั้งแต่ซีซั่นแรก แถมเพลงเปิดซีซั่นแรกก็คือแบบBest of the Song ปี2000เท่าไหร่นะ ประมาณ23หรือ22นะ
เรื่องนี้ก็ปวดตับใช่เล่นนะครับเนี่ย
ผมว่าน่าจะประมาณ ใช่
เปิดมาซีซั่นแรกก็ปวดตับแล้ว
ลายลายเส้นอันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ เหมือนกัน โดยเฉพาะ ลายเส้นตรงดวงตาที่มันดูมีความสวยงามมากดูเด่นมาก
ตาเป็นประกาย
ใช่ แถมไอ้ตานี้มันจะมีความหมายด้วย แต่ผมไม่ spoil แล้วกันอยากให้ทุกคนไปติดตามกัน แล้วก็เรื่องที่ติดติดมาคุณ คุณอา อาอาเรีย คุณอาเรียเหรอ
ฮะ
ลายเส้นผมว่า ค่อนข้างทำเหมือนนิยายนะ
ผมไม่ได้ตามอ่านนิยายด้วยสิ
สำหรับผมผมว่าผมให้ผ่านด้วยภาพมันดู โม โมเอะโมเอะน่ารัก น่ารักใช่ไหมคุณเห็นด้วยไหม
จะถามความเห็นที่พี่เอ้ยเดี๋ยวตัดตรงนี้ออก
โอเคได้ อืมผมคิดว่า สองสองสองเรื่องเนี้ยเพราะผมชอบคุณอาเรีย มากกว่านะรู้สึกว่าผมไม่ค่อยชอบไอ้ เรื่องที่มันมีแนว dark dark ปนมานิดๆหน่อยๆเพราะว่า ช่วงนี้ก็แบบทำงานแล้วก็เครียดด้วยก็เลยอยากหาอนิเมะที่มันดูแบบผ่อนคลายเนาะ ไม่ดิ่งจน
ถือว่ามีอนิเมะแนวในใจค่อนข้าง ที่เป็นแนวฮิวใจแนวสบายๆสินะ ช่วงนี้
ใช่
ส่วนผมก็ช่วงนี้ก็ดูหลายเรื่องอยู่ก็ปวดตับไปหลายตอน
ใช่แล้วใช่แล้ว
ยิ่งดันดาดันยิ่งแล้วใหญ่
เออเออ เห็นเรื่องนี้เห็นคนวิจารณ์กันบอกว่าลายเส้นของนั้น ดันดันไม่ค่อยสวย เท่าไหร่แต่สำหรับส่วนตัวผมนะ ว่ามันเป็น art style อ่ะ
มันสวยนะจริงๆแล้วน่ะ
ใช่ ซึ่งผม การันตีเลยว่าลายเส้นแบบเนี้ยมันต้องโหดมันต้องแอคชั่นเดือดแน่และเป็นอย่างตามที่คาดหวังเดือดจริง
ตอนนี้ก็มาถึงตอน7แล้วนะแต่ก็โอ้โห เล่นแต่ละฉากนี่ค่อนข้างหวือหวาใช้ได้
ใช่ โดยเฉพาะฉากพวกฉากที่เป็นฉาก ประกอบที่ไม่ใช่ตัวละครสวยมาก เก็บรายละเอียด
คุณดูตอน 7ยังครับเนี่ยคุณดูตอน7ยัง
ได้ดี โอ้ดูแล้วบอกเลยดูจบครั้งแรกก็ไม่กล้าดูอีกเลย
น้ำตาแตก
ไม่กล้าดูอีกเลย
น้ำตาแตกเลย
ใช่ มันคือแบบ มันก็แบบ ขยันเขาเรียกว่าขยันขยี้มากมากกว่าขยี้แบบขยี้แล้วขยี้อีกแหลกแล้วแหลกอีก
ตอนแรกก็คิดว่ามันจะไม่เครียดมันจะชิลๆสบายๆโอ้โหตับแตกไปแล้ว
ลองดู ใช่ ใช่ถูกต้องอย่างน้อยก็มีคุณยาย มาช่วยนะ
คุณยายเทอร์โบนะ
ใช่ แต่ผมไม่บอกแล้วกันนะว่าคุณยายมาได้ยังไงและคุณยายคือใครไปตามกันเอาเองสำหรับดันนะดัน
สนุกครับป้ายยาต่อเลย
ฉายทาง ฉายทางช่องมูชนะ
วันนี้ก็เลยเวลามามากแล้วก็ไว้พบกันใหม่ตอนหน้า See you later
สวัสดีครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย